กรรมาธิการอีกท่านหนึ่ง ท่านอาจารย์เมธีนะคะน่าจะรู้จักกันดีนะคะมีใครไม่รู้จักอาจารย์เมธีอาจารย์จารุพรไหมคะดร.อาจารย์เมธีนะคะท่านก็มาเป็นกรรมาธิการด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมด้วยนะคะลืมบอกไปท่านอาจารย์ ภูดิตก็ เข้ามาที่จะเป็นที่ปรึกษาสมาคมด้วยเช่นกันนะคะ ท่านกรรมาธิการอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นเลขาสมาคมนะคะคุณสมบัติชูเถื่อนโชว์ตัวหน่อยนะคะอันนี้ได้สัดส่วนของภาครัฐบาลนะคะเป็นกำลังสำคัญเช่นกันนะคะในทีมของสมาคม แล้วก็กรรมาธิการอีกท่านหนึ่งอันนี้ก็ทุกคนคงรู้จักดีนะคะพี่ปิ่นนันทเสนค่ะ อันนี้ก็ วันนี้ชวนพี่น้องเรามาตกใจ ชวนมาทำไม <laughs> คือจริงๆแล้วทุกท่านมาก็โอเคก็ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งวันนี้เราก็น่าจะได้มีโอกาสที่จะขอบคุณ ท่านสส ไม่ว่าจะพรรคทางที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยหรือแม้จะเป็นสสที่เป็นพรรคฝ่ายค้านนะคะก็คือมีพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยซึ่งท่านก็เป็นกรรมาธิการอยู่ในซีกนี้ด้วยเดี๋ยวก็จะมารับดอกไม้กับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสสทุกท่านไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามนะคะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุน ในวาระที่หนึ่งที่ผ่านมาวาระที่หนึ่งเป็นวาระอะไรนะคะ รับหลักการนะคะเมื่อรับหลักการแล้วก็สบายใจได้ว่ากฎหมายนี้จะไม่มีตกนะคะเพียงแต่ว่าหน้าตามันจะออกมาได้เป๊ะๆอย่างที่เราต้องการนั้นหรือไม่ก็อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะขอบคุณที่สสทุกท่านไม่มีใคร ไม่เห็นด้วย ทุกสสทุกท่านสนับสนุนให้มีพรบวิชาชีพการสาธารณสุขก็คือ351เสียงมติเป็นเอกฉันท์นะคะ ดีใจไหมคะ เพราะฉะนั้นจากที่เราพกความดีใจมาวันนี้เราก็มาขอบคุณนะคะแล้วก็ให้กำลังใจท่านสสว่าอย่างนั้นช่วยพิจารณาต่อซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้เข้าแต่พรุ่งนี้ก็มีรุ้นหรือแน่นอนก็คือ สัปดาห์หน้านะคะถ้าสัปดาห์หน้ามีแรงมาไหวก็มาเพื่อที่จะขึ้นไปฟังในชั้นลอยด้วยนะคะแล้วก็ดูว่าบรรยากาศการอภิปรายกฎหมายที่จะ มีผลกับตัวเราในการยกระดับมาตรฐานจะเป็นอย่างไรนะคะอยากให้รู้จัก กรรมการบริหารของสมาคมอีกนะคะ ไปไหนแล้วล่ะท่านสมภพ แพทย์รัก โชว์ตัวนิดนึงค่ะ กรรมการสมาคมนะคะอันนี้ก็ เป็นอุปนายกนะคะของสมาคมแล้วก็ พี่ ท่านชื่ออะไรนะคะคุณสุริยะ อันนี้เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมาหมาดๆที่อุบลราชธานีนะคะเมื่อวันที่เลยขอโทษด้วยที่จำชื่อไม่ได้นะคะก็ ไม่มีใครรู้จักคุณทัศนีมั้งคะ รู้จักไหมคะ ใครไม่รู้จักไหมคะ ไม่รู้จักนี่โกตายเลยนะ <laughs> ก็ทัศนีนะคะบัวคำเป็นอุปนายกคนที่หนึ่งของสมาคมวิชาชีพสาธารณสุขแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยนะคะเพื่อจะผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้ขอให้เชื่อมั่นนะคะขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในสมาคมนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสาธารณสุขอีกท่านหนึ่งคนนี้ก็คือลืมไม่ได้แล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งแม้จะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารสมาคมนะคะแต่ท่านก็ช่วยเป็นกลไกหลักทุกครั้งที่มีการมารวมตัวทุกครั้งที่มาเพื่อที่จะเข้ามาติดตามด้วยนะคะก็ได้รับการเลือกตั้งแล้วก็ไว้วางใจกับพวกท่านหมาดๆก็คือท่านประธานชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย พี่ใหญ่เลยนะคะ พี่สำเริงนะคะต้องขอบคุณมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรานะคะ ขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจสสนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบเดี๋ยวทุกท่านก็เราจะเริ่มต้นจาก มุมขวามือดีไหมคะนะคะขวามือแต่ละท่านก็รับ ทำไมบางคนถือเยอะๆ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราหลายคนถ้ายังไงเนี่ยถ้าไม่พอเดี๋ยวก็เวียนกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเพราะเราไม่ทราบว่าท่านสสกี่ท่านจะลงมาตรงนี้นะคะก็ บอกกับทุกท่านว่า เราขอบคุณแล้วก็ ขอให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้พิจารณาสนับสนุนที่ผ่านวาระแรกให้เรานะคะวาระแรกที่รับหลักการไปแล้วแล้วก็ที่จะพิจารณาซึ่งวันนี้เข้าไม่ทันแต่พรุ่งนี้อาจจะมีลุ้นหรือสัปดาห์หน้าแน่นอนเป็นการพิจารณาผ่านนะคะพิจารณาเห็นชอบวาระ2-3จบเลยนะคะ2-3นี่ก็คือจะจบในชั้นสภาล่างสภาผู้แทนราษฎรนี้เขาเรียกว่าระดับสภาล่างต่อจากนี้ไปจะเป็นสภาสูง เสร็จจากวาระ3